สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟร์ เค plus วัน Family นะครับ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ Centara Grand Mirage Pattaya นะครับ จะดีไม่ดียังไงก็ลองไปชมกันเลยนะครับ ห้องที่เราไปพักก็จะเป็นห้อง Type Club Mirage Premium Deluxe Ocean View นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็น Ocean View ห้องครับไม่ว่าจะเป็น Type ไหนก็ตามนะครับ ห้องที่เราจองมาในครั้งนี้ก็จะเป็นแบบสองเตียงนะครับ ซึ่งจริงๆสองเตียงในโรงแรมปกติทั่วไปจะเป็นเตียง twin แบบที่เป็นเหมือนเตียงสามฟุตครึ่ง แต่ว่าที่นี่เนี่ยจะเป็น Queen Size สองเตียงนะครับ ซึ่งเหมาะกับครอบครัวที่ที่ลูกยังอยู่ในวัยแบบประมาณสักไม่เกินเก้าขวบอะไรเงี้ย เก้าถึงสิบขวบครับ ก็จะแบ่งเตียงได้ว่าให้ลูกสองคนนอนอยู่เตียงหนึ่งแล้วก็พ่อแม่ก็นอนอยู่เตียงหนึ่งนะครับ ภายในห้องก็จะมี อ่างอาบน้ำนะครับ มีห้อง shower แยกเป็นสัดส่วนนะครับ ก็จะมีชักโครกอยู่ติดกับห้อง shower โดยที่ประตูสามารถใช้ร่วมกันนะครับ ปรับเป็น เป็น partition ได้ ตรงกระจกในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจกใสที่มองได้จากทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะครับ ซึ่ง ก็จะมีม่านกั้นด้านนอก ซึ่งต้องหมุนปิดจากด้านนอกนะครับ ก็ต้องระวังเด็กๆกันหน่อยนะครับ ในห้องก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ มาตรฐานทั่วไปในโรงแรมเกรดนี้นะครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าที่นี่เนี่ยทุกห้องเนี่ยจะเป็น Ocean View หมดเลยนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะจองมา type ไหนจะเป็น Club Mirage หรือว่าจะเป็น type ปกติก็จะเป็นห้องแบบเห็นทะเลทุกห้องนะครับ ซึ่งดีมากๆเลย ส่วนที่อยู่ฝั่งทะเลฝั่งนี้ก็จะเป็นที่รวมของสวนน้ำเลยนะครับ ซึ่งสวนน้ำที่นี่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นจุดเป็นเป้าหมายของคนที่จะมาพักที่นี่เลยว่าต้องมาเล่นสวนน้ำที่นี่นะครับ โซนที่เห็นทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นโซน The Lost World นะครับ ก็จะเป็นโซนของเด็ก ที่มีทั้งกลุ่มสไลเดอร์ แล้วก็จะมี กิจกรรมต่างๆอยู่ข้างในนั้นนะครับ ห้อง Type Club Mirage ที่เราจองมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เหมาะมากๆกับครอบครัวที่ที่คิดว่าจะมาเที่ยวแล้วก็จะใช้ Facility ของโรงแรมอย่างครบครันนะครับ ก็คือห้องที่เป็น Club Lounge อย่างถ้าเป็น Family เนี่ยจะได้ใช้ Zulu Family Club ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ในเนี้ยก็จะเสิร์ฟอาหารทั้งวันนะครับ ห้ามื้อนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มมีผลไม้ให้ทานได้ทั้งวันเลย ในนี้ก็ยังจะมีทั้งห้องเกม แล้วก็จะมีสไลเดอร์ที่ลงมาจากชั้นสอง ลงมาที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวที่เรียกว่าเป็น เอ่อ ปีนผาสำหรับเด็กนะครับ เราลองขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับว่าสไลเดอร์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเด็กประมาณสักสามขวบก็เล่นได้นะครับ เหมือนจะสไลเดอร์มันจะสูงแต่มันจะมีตัวปิดครอบไว้อยู่ ซึ่งมันก็จะป้องกันได้มากพอสมควรเลยทีเดียวด้านบนนี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องที่เป็น games room นะครับ เป็นเหมือนมี PlayStation มี Xbox แล้วก็จะมีโต๊ะบอลอยู่นะครับ ซึ่งก็ให้ใช้บริการได้สำหรับคนที่จองมาในห้อง Type ที่เป็น Club Mirage หรือว่าจะเป็นห้องสวีทนะครับสำหรับแขกที่ไม่ได้จอง Type ที่เป็น Club Mirage หรือว่า Suite เนี่ย ก็จะมี Kids Club อยู่ด้านล่างให้บริการนะครับ ซึ่งก็จะคิดบริการอยู่ที่ค่าบริการอยู่ที่ชั่วโมงละ ห้าสิบ บาท แล้วก็ยังมีห้อง game room แยกต่างหาก ซึ่งก็จะเป็นพวกตู้เกมทั้งหลายนะครับ ก็ต้องแลกเหรียญแล้วก็หยอดกันนะครับ ก็ไล่ไปครับตั้งแต่ สิบ บาท ยี่สิบ บาทไปนะครับ ซึ่งเกมมันก็จะเป็นตู้เกมที่เป็นยุคเก่าอะครับ ไม่ได้ใหม่แบบ แบบเหมือนมีตู้อะไรที่มันใหม่ๆก็จะมี เอ่อ PlayStation ให้ใช้นะครับ แต่ว่าก็ต้องเสีย เสียเงินนะครับ ไม่เหมือนที่ Zulu Family Club นะครับ อย่างที่เราเห็นตอนแรกนะครับ ที่เรามองจากห้องลงมานะครับ ทางซ้ายมือที่ติดกับสวนน้ำก็จะเป็นโซน The Lost World นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโซนที่สำหรับเด็ก ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ถ้าเป็นเด็กเล็กก็ไม่ต้องเสียค่าเข้า แต่ถ้าเป็นเด็กที่โตหน่อยสูงเกิน เก้าสิบ เซนก็ต้องเสียค่าเข้า สามร้อย บาทนะครับ ก็ใช้ใช้บริการได้หนึ่งวันเต็มนะครับ ส่วนผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าเข้าไปแล้วไม่ได้เล่นแทมโบลีนนะครับ ก็ไม่ต้องเสียครับ แต่ว่าถ้าจะเล่นแทมโบลีนก็ต้องเสีย สามร้อย บาทเหมือนกันครับ ภายในโซนนี้ก็จะดูเป็นแบบสไตล์ jungle หน่อยนะครับ ก็จะมีแทมโบลีนอย่างที่เห็นนะครับ เดินลงไปทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นกลุ่มสไลเดอร์ ซึ่งจะมีการปีนป่ายอะไรเยอะแยะมากมาย มีสะพานเชือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมลองเดินสำรวจเข้ามาดูนะครับ ก็จะมีเจอจุดหนึ่งครับอยู่ทางขวามือ ซึ่งเหมือนเขากำลังจะเปิดโซนใหม่นะครับ เป็นโซน adventure ที่ผาดโผนมากขึ้นนะครับ มีมีเนี่ยครับโหนโหนสลิงตามรางไปนะครับ แล้วก็มีจุดที่เป็นปีนป่ายอะไรมากกว่านั้นนะครับ มีสลิงมากขึ้น ก็หลังจากนี้น่าจะได้ใช้กันนะครับ ก็หลังโควิดก็คงต้องมาลองดูนะครับ เราเดินเข้ามาข้างในนะครับ ซึ่งเป็นโซนที่เป็นห้องแอร์ละ ก็กิจกรรมทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็น paint เสื้อทำคัพเค้กหรือว่าทำพิซซ่าก็จะอยู่ในนี้นะครับ โดยที่ก็จะมีบ่อบอลเล็กๆอยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็ทางขวามือนี่ก็จะเป็นโรงหนังสำหรับเด็กนะครับ ซึ่งเขาก็จะจัดเป็นที่นั่งไล่ระดับลงมานะครับ เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ใช้ทำกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกครับ เพ้นเสื้อ เพ้นรูป หรือว่าจะเป็นวาดรูประบายสีนะครับ อยู่ในห้องนี้ ส่วนห้องข้างๆก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่เป็นคำทำคัพเค้ก หรือว่าจะทำพิซซ่านะครับ นี่ก็เกรซกับเกลก็ลองทำพิซซ่ากันดูนะครับ ก็เขาก็จะเตรียมแผ่นแป้งเกือบเกือบกึ่งสำเร็จแล้ว แล้วก็ให้เด็กๆมาลองทำหน้าโรยหน้ากันดู แล้วก็อบออกมาให้ให้เป็นชิ้นพิซซ่าซึ่งทานได้จริงครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่อยู่ในโซนโรงหนังที่ตะกี้เราเห็นแวบๆนะครับ ก็จะมีบ่อตัวต่อระดับบิ๊กบึ้มครับอยู่ตรงนี้ ก็จะเห็นเป็นจอนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เขาจะจัดเป็น slope เหมือนนั่งอยู่ในโรงหนังนะครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นสวนน้ำนะครับ ซึ่ง สวนน้ำที่นี่เขาก็เป็นสวนน้ำจริงๆนะครับ ไม่เหมือน จริงๆอย่างบางโรงแรมที่เขาบอกว่าสวนน้ำมันก็จะมีแค่แบบเหมือนเป็นกระจุกหย่อมเดียวนะครับ แต่ที่นี่เนี่ยเป็นสวนน้ำแบบเหมือนเต็มรูปแบบเลยนะครับ ที่เห็นในรูปนี่ก็จะเป็นสไลเดอร์ที่จากข้างบนนะครับ ลงมาพักที่บ่อนี้ แล้วก็ต่อสไลเดอร์ต่อลงไปข้างล่างอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนน้ำสำหรับเด็กนะครับ ก็พื้นก็จะเป็นพื้นแบบบุนิ่มนะครับ เป็น เป็นฟองน้ำนิ่ม ก็ ไม่ต้องห่วงอันตรายมากนะครับ ยกเว้นในตรงที่เป็นพวกปืนฉีดน้ำเป็นเสาๆนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์กลุ่มสำหรับเด็กนะครับ ก็จะเป็นสไลเดอร์ที่ไม่สูงมาก เด็กประมาณสักสามขวบก็เล่นได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงลงมาก็ ต้องคอยประคองไว้หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะตกใจนะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าที่นี่สวนน้ำเขาเป็นแบบลักษณะที่เป็นเต็มรูปแบบเลย ก็จะมีอย่างนี้เลยครับ เป็นน้ำวนนะครับ ก็จะสามารถล่องน้ำวนตรงนี้ไป รอบๆตัว สวนน้ำนี้ได้นะครับ แล้ว แล้วในขณะที่เราวนไปรอบๆเนี่ยมันก็จะมีทั้งน้ำตก มีอุโมงค์นะครับ ซึ่งในระหว่างที่ลอดอุโมงค์ก่อนออกจากอุโมงค์เนี่ยก็จะมีน้ำตกอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งมันก็เพลินดีนะครับ ในส่วนโซนที่เป็นสระใหญ่นะครับ แกรนด์พูลของเขาเนี่ย ก็จะมีโซนที่เป็นโซนโดดผา ซึ่งผมเห็นว่ามันมีสองระดับนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยเกรซก็จะโดดระดับสี่เมตร ซึ่งเด็ก โดดกันเยอะมากครับ แล้วก็จะมีโซนสูงขึ้นไปหน่อยนึง แต่ว่าวันนั้นเขาไม่ยอมเปิดนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงปิด ถ้าคนที่ชอบว่ายน้ำส่วนตัวก็จะมีสระที่เป็นแทร็กอยู่อีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งก็จะสามารถว่ายออกกำลังกายจริงจังได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โซนที่เป็นจำลองชายหาดนะครับ มีทรายด้วยครับ เด็กๆชอบครับ นี่เราจะลองไปกันที่สไลเดอร์ Grand Slider นะครับ สไลเดอร์ใหญ่ที่สุดของที่นี่นะครับ ก็มันไม่ได้สูงอะไรแต่ว่ามันก็ ใช้ได้เลยนะครับ มันเร็วใช้ได้เลยครับ สำหรับอาหารเช้านะครับ คนที่จองมาในห้อง Type Club Mirage ก็สามารถเลือกทานได้ที่ห้อง Zulu Family Club Lounge ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็สามารถเลือกไปทานที่ ห้อง Oasis ซึ่งเป็นห้องอาหารเช้าสำหรับ ทุกคนนะครับ สำหรับทุกไทย ห้องทุกไทยจะไปรวมกันกินอาหารเช้าที่นั่นนะครับ วันที่เราไปนะครับ ก็คือห้อง ผู้ใช้บริการก็จะเยอะหน่อย เขาก็จะจัดเตรียมอย่างดีเลยมาที่ห้อง Grand Ballroom นะครับ อย่างที่เห็นในรูปแล้วก็มากินที่ห้อง Grand Ballroom กันวันหนึ่งเหมือนกัน อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่า ครอบครัวผมเนี่ยปกติเวลาไปเที่ยวไหนแล้วเราจะชอบ ใช้ Facility ของโรงแรมอย่างเต็มที่ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเพราะว่าลูกก็ยังเล็กนะครับ เด็ก เคลื่อนที่ไปไหนก็จะลำบากหน่อยซนมาก ก็จะ กินอะไรเอ่ยเล่นอะไรเอ่ยอยู่ในโรงแรมเยอะนะครับ อย่างเรามาพักที่นี่เราเล็งไว้เลยว่าเรามาสระว่ายน้ำมาสวนน้ำ มาเล่นสวนสนุกของเขานะครับ เพราะฉะนั้นคือมื้อเย็นเราก็กินกันที่โรงแรมเหมือนกัน ซึ่งเขาก็จะมีจัดบุฟเฟ่ นะครับ บุฟเฟ่อาหารทะเลไว้ในราคาหัวละประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท ก็จบไปแล้วนะครับกับการพามาเที่ยว Centara Grand Mirage ที่ pataya นะครับ สิ่งที่ผมชอบมากแล้วก็ประทับใจมากก็คือสวนน้ำนะครับ ซึ่งใหญ่มากจริงๆ แล้วก็จะเป็นที่เป็น The Lost World Club นะครับ ซึ่งมีกิจกรรมมากมายจริงๆ โดยที่อยากจะแนะนำนะครับ ให้ ลองจองห้อง Type Club Mirage ดู เพราะว่า ก็จะได้ใช้บริการของทาง Club Lounge ของเขา ซึ่ง ซึ่งมันดีมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ครอบครัวที่กำลังมองหาสถานที่ที่จะไปพักผ่อนกันแบบไม่ต้อง ออกไปไหนมาไหนกันมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปของเราจนจบนะครับ ก็ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ